ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณจนและคุณก็ไม่ค่อยจะมีเงินเนี่ยนะครับคุณยิ่งไม่ควรประกอบอาชีพเป็นพนักงานประจำอย่างเดียวเลยครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่พนักงานประจำไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการดูถูกอาชีพนะครับเพราะว่าคนใดก็ตามแต่ที่ดูถูกอาชีพของคนอื่นที่ประกอบอาชีพโดยสัมมาอาชีวะหรือว่าการประกอบอาชีพโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยใครไปดูถูกก็ถือว่าคนนั้นมันจิตใจต่ำนะฮะเป็นคนที่ชั้นต่ำพอสมควรละไม่งั้นไม่กล้าดูถูกคนอื่นหรอกอยากเหยียบคนอื่นให้จมซึ่งผมไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ๆแต่สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของความปลอดภัยทางการเงิน แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเคยประสบพบเจอมาแล้วผมจะแชร์ให้คุณได้ฟังแล้วคุณก็ลองนึกดูแล้วกันว่าคุณสามารถเอาตัวรอดจากสิ่งนี้ที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ยจากอะไรได้บ้าง และผมก็จะแนะนำคุณตามความเหมาะสมที่เหลือคุณไปปรับใช้ได้เองคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ ผมเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของกิจการเหมือนทุกๆวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเคยเป็น ลูกจ้างมาก่อน ผมทำงานจ้างนะฮะเป็นคุณครูจ้างอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกำแพงเพชรเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าของโรงเรียนกับผมเนี่ยก็ ผมให้ความเคารพเขาแล้วก็รักเขาเนี่ยเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยดีกับผมมากแต่ว่าในวันนั้นที่ผมเป็นลูกจ้างประจำเขาเนี่ยผมได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทซึ่งภรรยาผมก็ 8,000 บาท2คนรวมกันเนี่ยอยู่ที่ 16,000 บาทชีวิตบ้านนอกนะครับมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากหรอกเราก็ ใช้เงินส่วนหนึ่งไปกับการซื้อรถยนต์เพราะว่าเรามีสัมภาระมีของมีนู่นนี่นั่นต้องพาเด็กนักเรียนไปแข่งบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็จะมีรถยนต์มือสองอยู่คันหนึ่งเก่าๆซึ่งส่งเดือนละประมาณ 3,000 กว่าบาทค่ากินค่าอยู่นู่นนี่นั่นหักทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับผมจะเหลือเงินอยู่ประมาณราวๆ 4,000 บาทต่อเดือนนะครับกับภรรยาก็สะสมกันไว้เก็บหอมรอมริบอดทนทำงานตื่นแต่เช้าครับไปถึงที่ทำงานใน 6:30 นแล้วก็กว่าจะกลับเนี่ยโอ้โหทุ่ม2ทุ่มเลยนะ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาตลอดครับเรียกได้ว่าเป็นพนักงานชั้นดีนะครับผมได้ทุ่มเทกับสิ่งนี้ไปนะเป็นเวลาช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างนานมากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมตาสว่างมากที่สุดกับเรื่องนี้เลยก็คือ เมื่อคราหนึ่งนะครับมันมีเหตุที่ต้องใช้เงินแบบเร่งด่วนแบบฉุกเฉินเลยครับ เงินเก็บที่สะสมมาเนี่ยได้มาประมาณ 30,000 บาทนะครับวันนั้นเนี่ย ขับรถไป ซึ่งไปซื้ออาหารไก่นะครับให้กับโรงเรียน นะตอนนั้นนะครับโรงเรียนมีโครงการเลี้ยงไก่ด้วยเนาะก็ขี่รถไปแล้วปรากฏว่ายางมันแตก นะฮะยางมันแตกเนื่องจากว่ายางมันบวมตุยเลยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนตามช่วงเวลาหรอกครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเงินนะเนาะนะครับเราก็เห็นว่ามันใช้ได้ก็น่าจะลุยต่อได้ก็ขี่ต่อไปปรากฏว่ายางมันแตก แล้วก็พยายามมันแตกปั๊บเนี่ยผมต้องเอาเงินที่เรามีอยู่นะครับไปจ้างรถสไลด์ ไปลงที่ร้านยางตอนนั้นก็เวลาดึกมากก็เลือกอะไรมากไม่ได้นะครับก็ไปจบที่ B-Quick นะครับคือเขาบริการดีแหละแล้วเขาก็ตรวจสภาพยางแล้วปรากฏว่ายางรถผมต้องเปลี่ยนแบบกระทันหันแบบฉุกเฉินเลย นะครับผมก็เปลี่ยนยางไปปรากฏว่าวันนั้นจบไป 20,000 กว่าบาท ค่ารถสไลด์ค่าอะไรต่างๆนานานะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเงินที่พยายามเก็บมาเป็นเวลานานนะ มีอยู่ 30,000 บาทนะฮะ จ่ายไปเหลือประมาณ 4,000-5,000 บาทท้อใจมาก ท้อใจ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ปลอดภัยอ่ะ นะเราอดทนเก็บมาเที่ยวก็นิดๆหน่อยๆไม่ค่อยได้เที่ยวนะครับกินก็เก็บหอมรอมริบอดอดอยากๆเพื่อให้มีเงินเก็บหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะตั้งตัวได้นะครับ ออมอย่างเดียว สุดท้ายไม่โตครับผมพอไม่โตแล้วเกิดอะไรขึ้นครับผมได้แนวคิดใหม่ในการหาเงินก็คือทำอาชีพเสริมนะครับก็เป็นเรื่องราวต่อจากนั้นมาเป็นผมในทุกวันนี้เนาะผมลงทุนในการทำอาชีพเสริมคือเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนทำยูทูบเบอร์ช่องมีฟอง Channel นะครับแล้วก็ทำมันมาเรื่อยๆมีรายได้เสริมแล้วก็เอามาลงทุนต่อยอดจนถึงผมในทุกๆวันนี้นะครับ คือเรื่องราวของผมเนี่ยประมาณนี้แต่ทีนี้เรื่องราวของคุณผู้ชมต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องราวที่คุณเองเนี่ยลองคิดดูก่อนว่าคุณเป็นแบบผมเล่าไหมคุณกำลังมีรายได้ทางเดียวที่แบบ เป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่ากำลังเอาความเสี่ยงที่คุณคิดว่าเนี่ยฉันใช้ชีวิตแบบไม่เสี่ยงเลยฉันไม่อยากลงทุนเยอะมันเสี่ยงมันไม่น่าจะไหวอะไรแบบนี้นะครับแล้วคุณก็ค่อยทยอยเก็บเงินอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คือจะบอกว่าผมว่าอันที่ค่อยๆทยอยเก็บเงินไปนะเสี่ยงมากกว่าเยอะเลยนะครับ ยังไงยังไงนะครับต่อให้มันไม่ได้ไม่ดีหรือว่าการมีรายได้ที่สูงเนี่ยนะครับแล้วคุณบริหารให้เป็นเนี่ยแล้วมันเหลือน้อยเนี่ยก็ยังดีกว่าที่มีรายได้ที่น้อยนะครับสำหรับผมนะหาเงินได้เยอะก่อนแต่ที่เหลือค่อยมาจัดการเอาเองค่อยมาบริหารเอาเองถ้าบริหารไม่ได้แสดงว่าเราห่วยถ้าบริหารได้แสดงว่าเราก็โตได้นะครับผมก็คิดอยู่แค่นั้นนะ ก็ลงทุนในการทำนะครับทีนี้ใน part ของคุณผู้ชมก็คือ วิธีการที่คุณจะเอาตัวรอดจากสิ่งนี้นะครับ 1การหาอาชีพเสริม นะครับการหาอาชีพเสริมในที่นี้หมายความว่าให้คุณเนี่ยนะครับลองดูแล้วกันอาชีพไหนที่มันสามารถทำได้แล้วก็สามารถจัดการตารางเวลาได้อย่างเหมาะสมนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะมีเทรนด์ที่ค่อนข้างให้ทำอยู่เยอะมากไม่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนผมก็ได้ ลงทุนไม่มากโทรศัพท์เครื่องหนึ่งคุณก็ลุยได้แล้วนะฮะหรือเป็นนายหน้าปักตะกร้า อันเนี้ยคนทำก็เยอะนะแต่ว่าคุณก็สามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่าทุกอย่างนะครับมันมีชนเผ่าเล็กๆที่ชื่นชอบในผลงานการทำของคุณแน่นอนอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะลงมือทำหรือยังนะครับ การเป็น personal branding นะครับเอาตัวเองมาเป็นแบรนด์ออกมาเล่าเรื่องออกมาทำคลิปและขายสินค้า product นะขายของออนไลน์คือมันทำได้หลายอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นหาอาชีพเสริมที่เป็นออนไลน์และไม่มีเพดานเงินเดือนนะครับที่คุณสามารถจะได้รับค่าตอบแทนตามความสามารถของคุณนะครับถ้าคุณทำปั๊บแล้วความสามารถคุณได้คุณสามารถทะลุขีดจำกัดได้นั่นหมายความว่าโอเคความปลอดภัยทางด้านการเงินคุณเริ่มมีแล้ว นะครับเพราะว่าคุณไม่ได้มีแค่รายได้ทางเดียวคุณมีทางอื่นเข้ามาด้วยนะครับนี่คือช่องทางที่1ช่องทางที่2ก็ไม่ได้อยากหาอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะให้คุณลองหาวิธีการที่รัดกุมกว่านี้คือ เผื่อป้องกันตัวเองป่วยคุณก็ซื้อประกันสุขภาพเอานะประกันสุขภาพดีๆก็มันก็มีเยอะแยะมากมายในตอนนี้นะครับก็ลองเลือกเอารถถ้ามันเสียก็ซื้อประกันเอานะครับเนี่ยมัน save ได้มากกว่านะครับแล้วมันก็ปลอดภัยกว่าไม่ต้องมาเจออะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับคุณวางแผนในเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับแล้วก็จาก2เรื่องที่พูดมาทำไมหารายได้เสริมก็หาประกันใช่ไหมแต่ถ้าช่องทางที่3 safe กว่านี้อีกนะครับแต่มันก็ทำได้ยากมากนะครับก็คือพยายามคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่ใน rate ที่มันไม่เกินสัก 30-40% นะครับควรจะเอาให้อยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นนะมันก็เสี่ยงอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำในช่องทางเนี่ยคือคุณไปทำรายได้เสริมจากออนไลน์เถอะนะครับถ้าตอนนี้คุณยังหาช่องทางหรือว่าจับทางอะไรไม่ถูกก็ตามแต่และคุณยังคงทำงานรูปแบบเดิมนะครับระวังไอ้เรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นแล้วตั้งตัวไม่ทันนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ได้มีสัญญาณบอกเหตุมาก่อนด้วยอยู่ดีมันจะเกิดมันก็เกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ความมั่นคงกับครอบครัวกับลูกกับภรรยากับคุณพ่อคุณแม่เรานะครับผม นะพยายามอย่ามีรายได้ทางเดียวนะครับเอาอีกสัก2ทาง3ทางขึ้นมาแล้วมันจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับการออมเป็นเรื่องที่ดีครับแต่การออมอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีการจัดการเงินที่ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่เสี่ยง นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆมาทำให้ฟังอีกนะครับ ก็แชร์ทัศนคติไปแล้วหวังว่าทุกคนจะนำมันไปปรับใช้แล้วกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ